สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ X Act Journey Channel นะครับ Channel ที่รวมทั้งเรื่องวิ่งเรื่องกินเรื่องเที่ยวไว้ในที่เดียวกัน วันนี้ผมเลยจะมาเล่าประสบการณ์การวิ่งกับรองเท้าวิ่ง Saucony Freedom 3 คู่นี้ครับ ว่าความรู้สึกในการใช้งานจริงๆ มันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ นี่เจ้าคู่นี้ครับนะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ไปกันเลย คือต้องบอกว่าถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่ค่อนข้างจะถูกใจผมอยู่พอสมควรเลยทีเดียว เพราะว่าโดยปกติแล้วอ่ะการที่ผมจะรีวิวการใช้งานของรองเท้าวิ่งสักหนึ่งคู่นะครับ ก็ผมจะรอให้สักแบบ200 กิโลประมาณนั้นก่อนนะถึงจะเอามันมารีวิวใหม่นะครับ คือแต่สำหรับวิ่งคู่นี้ผมใช้งานแค่100 กิโลแล้วก็สามารถบอกได้เลยว่าแต่ละจุดข้อเด่นข้อด้อยมันเป็นยังไงเพื่อที่จะเอามาให้เพื่อนๆรับรู้กันนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มการรีวิวการใช้งานจริงตามสไตล์ของ X Act Journey เลยละกัน ผมก็จะรีวิวที่ Outsole ก่อน นี่ Outsole ที่ผมเคยบอกว่ามันคือCrystal Rubber มันทนทานขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับผมนะ กว่าเดิมจากรุ่นที่แล้วอ่ะที่เป็นอะไรนะ Saucony Freedom ISO 2 ใช่ไหม อันนี้ก็ใช้นวัตกรรมเหมือนกันครับ ก็คือว่าเป็น Crystal Rubber นะครับผมค่อนข้างจะการันตีได้เลยว่า 100 กิโลแรกมันแทบจะไม่มีสึกเลย นี่ครับนะบอกเลยว่ามันไม่มีสึกเลย ถ้าจะมองเห็นลึกๆเลยสึกน่าจะสึกตรงนี้ครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่ามองเห็นหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ยซึ่งมันนิดเดียวจริงๆนิดเดียวจริงๆแล้วผมเป็นคนที่เอาช่วงกลางเท้าลงนะครับผมเวลาวิ่งนะโคตรเจ๋งและเดี๋ยวจะพูดถึงความรู้สึกวิ่งเลยแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงคือเอาโซอะแม่งมันตอบโจทย์แล้วกันผมว่ามันตอบโจทย์ความทนทานที่ผมต้องการ เพราะว่าผมใช้คู่นี้วิ่ง city run กลับบ้านจากที่ทำงานกลับบ้านทุกวันนะครับนะอ๋อมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งข้อด้อยแล้วกันข้อด้อยเป็นข้อด้อยคือว่าเจ้า Outsole Crystal Rubber คู่นี้ Saucony Freedom 3 เนี่ยถ้าโดนน้ำมันจะลื่น นั่นคือว่าถ้าคุณแบบว่าแบบเอาเจ้าคู่นี้มันมีน้ำอยู่แล้ว วิ่งลุยน้ำไปหรือว่าวิ่งในขณะที่ฝนตกเนี่ยลื่นนะครับลื่นต้องบอกก่อนว่าลื่นลื่นลื่นจริงลื่นจริงเข้าใจว่าที่ลื่นเนี่ยเพราะว่ามันน่าจะเป็นไอ้ตุ่มๆตรงเนี้ย เนี่ย ผิวสัมผัสตรงที่มัน เป็นตุ่มๆตรงเนี้ยลื่นนะครับเนาะโอเคเอาโซจบไปเรามาดู midsole กันบ้าง midsole นี่ผมประทับใจที่สุดที่สุดเลยเพราะว่าที่เขา เคลมไว้ว่าคือเขาใช้โฟม Power Run นะครับเป็นโฟม Power Run จับคู่เดียวดีกว่านะ โฟม Power Run ไอเขาเคลมว่าไอเจ้าโฟม Power Run Midsole ของ Saucony Freedom 3 คู่นี้ มันเบาขึ้น 28% เด้งขึ้นทนทานขึ้น 5% อะไรสักอย่างหนึ่งประมาณอย่างนั้น นะลองไปดูคลิปแรกที่ผม unbox เปิดกล่องเจ้าคู่นี้แล้วกันแต่ต้องบอกเลยว่า มันเจ๋งจริงๆ ความรู้สึกของ Saucony Freedom Run ที่ผมสัมผัสใน 100 กิโลแรก เบามาก confirm แล้วผมค่อนข้างจะ confirm ว่าในรองเท้าที่เป็นสาย support ทั้งหมดแล้วกัน ผมว่าเจ้าคู่นี้ เบาที่สุด ถ้าจะให้เปรียบเปรยคือเมื่อคุณใส่รองเท้าวิ่งคู่นี้ปุ๊บแล้วออกไปวิ่งเนี่ย มัน เหมือนวิ่งตีนเปล่าเหมือนวิ่งเท้าเปล่าขอโทษขอโทษครับขอโทษ เหมือนวิ่งเท้าเปล่าเลยจริงๆนะครับเนอะ ประทับใจถ้าอยากให้ลองสำหรับสาย support จริงๆนะครับผมนะว่ามันเจ๋งจริงโอเค พอเรามาไปถึง midsole แล้วเราไป insole ต่อเลยแล้วกัน insole ที่ผมบอกตอน unbox อ่ะเฮ้ยแม่งโคตรเจ๋งเลย มันนิ่มมากเว้ย เนี่ยดูโฟมครับนี่โฟมสวยนะโฟมก็แบบทำเป็นสีแบบเขียวสะท้อนแสงนะครับนี่โฟม insole เนี่ย ผมชอบอีกเหมือนกันเพราะว่า ผมชอบตรงที่ว่า มันนุ่มแบบ นุ่มเด้งเว้ย มันนุ่มเด้ง insole เนี่ย มันคือเทคโนโลยี form fit นะ เจ๋งดีสำหรับ insole คู่นี้ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าแบบว่านอกจากที่ midsole ที่เบาแล้วใช่ไหม insole เนี่ยผมก็ไม่เคย เห็นในรองเท้าสาย support ที่เบา insole ก็เบาเบา นุ่มและเด้ง แต่ก็แปลกๆดีเหมือนกัน นะครับก็มาต่อเลยละกัน เพื่อไม่ให้การเป็นการเสียเวลานะครับ upper ทุกคนถ้าทุกคนเห็นรองเท้าคู่นี้ มันจะเป็นเหมือนรองเท้าปกติธรรมดาทั่วไปใช่ไหม แต่ผมจะบอกว่าความมหัศจรรย์ของ Upper เจ้า Saucony Freedom 3 คู่นี้มันใช้ผ้า Engineer Mesh ใช่ไหม คือ เหมือนรองเท้าที่แบบว่ารองเท้าใส่แบบว่าเท้าปกติทั่วไป แต่ว่าผมจะบอกว่าถ้าคุณสวมเท้าลงไปในห้องโดยสารของเจ้า Saucony Freedom 3 คู่เนี้ย มันกว้างว่ะ ถึงคุณ เท้าใหญ่ ต้องบอกว่าเท้าใหญ่กว่าปกตินิดนิดหน่อยละกันเท้าบานคงใส่ไม่ได้นะแต่ว่าถ้าเท้าใหญ่กว่าปกติอะ สังเกตไหมถ้า ผมเคลื่อนที่การเคลื่อนที่ของมือผมอะ คือ ผ้ามันจะยืดหยุ่นไปตามข้อเท้าเราไปตามเท้าเราเว้ย มันทำให้รู้สึกว่า ต้องบอกว่ามันทำให้รู้สึกว่า มันกว้าง คิดว่า มันเจ๋งมากเลยผมว่ามัน ผมชอบอ่ะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยแล้วกันนะนี่ คือ มันเหมือนจะเป็นรองเท้าที่ หน้าเท้าปกติทั่วไปแต่ว่าถ้าแบบคนหน้าเท้ากว้างขึ้นมานิดหนึ่งเห็นไหมว่าเนี่ย ผ้ามัน จะไปตามเท้าเราเว้ย เนี่ยชอบตรงนี้ด้วยชอบ upper ตรงนี้ด้วยนะครับผมส่วนลิ้นรองเท้า เฉยๆไม่ได้อะไรมากมายนะครับลิ้นรองเท้าเนอะ ส่วนเชือกนี่ผมใช้ Locklet มาเปลี่ยน สิ่งที่จะติ ก็คือว่าผมว่า ตรง heel นะครับตรง heel counter ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ความผิดของรองเท้าก็ได้นะผมลองคิดดูคือว่า ปกติผมใส่รองเท้าเบอร์ 44 แต่ว่าผมรองเท้าวิ่งผมใช้เบอร์ 45 นะครับผมนะเบอร์ 45 11 29 เซนนะครับ 11 US 29 เซนผมว่า มันไม่ค่อยล็อก แต่ก็ไม่ได้ <coughs> แต่ก็โทษนะครับแต่ก็ไม่ได้ไม่ล็อกเลยแล้วกันล็อกปานกลางแต่ไม่ล็อกเท่าที่ควรนะครับ เป็น อาจจะเป็นเพราะว่าผมเพิ่มไซส์ผม up size ขึ้นมาอีกหนึ่งไซส์ก็ได้ ถ้าจะแนะนำนะครับผมก็ อยากให้ไซส์เท่าเดิมหรือว่าบวก 0.5 ไซส์กำลังสวยเลยนะครับ เรามาคุยถึงเรื่อง cushion สำหรับรองเท้าสาย support นะครับ ก็แน่นอนอะว่ามัน จะต้องบอกว่าไงอ่ะถ้าอ่ะส่วนตัวผมเคยใส่ Clifton 6 มาใช่ไหมโหชอบมาก Clifton 6นี่ชอบมากๆเลย แต่ว่า เรื่อง cushion เรื่องการ support ต้องบอกว่า มันคนละแนวกับ Clifton 6 ถามว่ามัน support อุ้ยฝนตกอะเนี่ย ถามว่ามัน support ไหม มันเป็นรองเท้าที่ support เลยแหละ drop ผมไม่แน่ใจว่า drop อะไร drop 4หรือเปล่า ไม่แน่ใจพอๆกับ clifton 6 เลยแหละนะครับผมนะคือ ความรู้สึกของเจ้า Saucony Freedom 3 คู่นี้มันเบา มันไม่เด้ง มันไม่ดีด มันนุ่ม เวลาความรู้สึกเวลาเราลงเท้าไปเนี่ยนะมันจะ เบาให้ความรู้สึกเบา ให้ความรู้สึกใส่แบบ drop ต่ำๆใช่ มัน drop ต่ำๆอยู่แล้วแหละนะ <laughs> คือพยายามจะอธิบายให้ทุกคนเห็นภาพว่ามันไม่ใช่รองเท้าที่ support แบบเขาเรียกว่าอะไร support โอ้ยจะพูดว่าอะไรเดี๋ยวจะพูดว่า support แบบว่า support การใช้งานที่หนักเหมือนกับว่าถ้าแบบตัวคุณมีน้ำหนักเยอะแล้วกันโอเคตัวคุณมีน้ำหนักเยอะแล้วคุณใช้รองเท้าคู่นี้ ผมว่ายังไม่เหมาะเท่าไหร่แต่ว่าถ้าคุณมีน้ำหนักปานกลางผมสูง184ผมสูง184น้ำหนักประมาณ83 84 85ประมาณนั้น ผมใช้รองเท้าคู่นี้ ยังคิดว่ายังโอเคอยู่ยังโอเคอยู่แต่ถ้าแบบว่าคุณน้ำหนักแบบ90อย่างเงี้ยแล้วแบบว่า แล้วจะ อาศัยอารมณ์ ของตัว cushion ที่จะต้องรองรับน้ำหนักได้ดีอ่ะ ไม่ใช่มันไม่ใช่รองเท้าสาย support ที่เป็นเหมือน Hoka Clifton 6 คู่นั้นนะครับแต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าสาย support ที่ สำหรับ ใช้ทำความเร็วได้ด้วยแต่มันไม่ดีดไม่เด้งนะต้องบอกไว้ก่อนมันไม่ดีดไม่เด้งนะแต่มันเบาเว้ยพอมันเบาปุ๊บอ่ะ มันทำให้เราใช้ความเร็วเราใช้ pace ที่สูงขึ้นได้ ปกติแล้ว เราวิ่ง pace 7ผมวิ่งปกติแล้วผมวิ่งสบายๆเลยผมวิ่ง pace 7แต่ว่าผมสามารถทำความเร็วใน pace 6 pace 5ได้แบบสบายเพราะว่ามันเบาเว้ยต้องบอกเลยความเบาแม่งเป็นอะไรที่ ที่เจ๋งมากๆสำหรับ Saucony Freedom 3 คู่นี้บอกเลยนะครับผมนะ ก็ มีอะไรต้องพูดกันอีกไหม โอเคสรุปเลยนะ คือเอาโซทนมาก ทนมากๆ ทนมาก แต่ว่าถ้า วิ่งไปเหยียบน้ำหรืออะไรเงี้ยลื่นนะครับ ลื่นระยะหนึ่งแล้วกัน แต่ว่าถ้าฝนตกยาวๆก็ลื่นเยอะก็ลื่นไปเลยแล้วกันนะครับผม Midsole เบาโคตร midsole เบาโคตร นุ่ม ไม่เด้ง ไม่ดีด Insole ก็เหมือนกัน เบา insole เบา นุ่ม ไม่เด้ง ไม่ดีดนะครับผม upper ยืดหยุ่นดีมากๆ โอ้ห้องโดยสารของเท้านี่แบบกว้างมาก บอกเลยว่ากว้างมากนะครับผมนะ ลิ้นรองเท้าไม่มีอะไร ไม่มีอะไร comment no comment heel ตรง heel ตรงส้นเท้าไม่ค่อยล็อกเท่าไหร่ แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าผมเลือกบวกขึ้นมา 1 ไซส์ด้วย ถ้าอยากจะได้แบบกระชับกระชับก็ลองไปลองแล้วก็หรือว่าใส่ไซส์เท่าเดิม หรือว่าบวก 0.5 ไซส์ผมว่ากำลังดีสำหรับทุกคนนะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับการรีวิวของรองเท้าเจ้ารองเท้า Saucony Freedom 3 คู่นี้ครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ X Act Journey ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ไปวิ่งละ